สวัสดีนะคะทุกๆคนเราก็จะไม่ให้ดาวโจนส์ตาม สไตล์ของเรา10บนนะคะ10บนเด่นมากมาย เด่นมากๆเลยนะคะ783 783 14นะคะ เด่นมากมายก็783เด่นมากเลยนะคะ ถ้าไม่แยกขากันมาเนี่ยเด่นมากมายนะคะ แล้วก็จับให้31ก็จะกลายเป็น37ทันที นะ83นะคะ83แล้วก็81นะคะ87คู่นี้จะมาน้อยนะคะก็เลยไม่จับให้นะคะ ก็จะจับให้เด่นๆก็จะเป็น34ไม่เอา53แล้วกันนะคะ53 63นะคะ ก็จะตัวนี้10มันเป็น3นะคะก็เอา3ขึ้นก่อนนะคะ เอา3ขึ้นก่อนนะคะ3 4ไม่เอาเอา3 5เลย3 5 3 6นะคะขึ้นลงนะคะ ให้กันได้นะคะ3 4กันได้แต่ว่าไม่เด่นนะคะ ไม่เด่นไม่เด่นนะคะ แล้วก็จะเป็น84ไม่เด่นนะคะเป็น85แทนนะคะ85 86เลขมาได้มาดีนะคะมาบ่อยนะคะเจาะให้8ชุดเด่นๆนะคะ ก็บางท่านก็จะว่าทำไมไม่จับตัวนี้นะคะวินกันเอานะคะ ก็คือตัวนี้คือเน้น10บนนะคะ10บนเราเน้น10บนค่ะเลขเจาะแล้วก็เน้นตัวนี้ เลขมาได้มาดีมันก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะคะ84มันก็มาได้แต่ว่าไม่เด่นนะก็จะจับเป็นกันให้นะคะ กันหนีไปก็คือ34เลขคู่นี้ก็มาน้อยนะคะ84ก็มาน้อยนะคะ85 86มาบ่อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็43 34ก็มาน้อย84มาน้อยนะคะ ก็แล้วก็87ก็มาน้อยตัวนี้กันนะคะตัวนี้เลขกันนะคะ เลขกันไว้แค่นั้นเองนะคะ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ นะตัวนี้3ตัวก็เด่นๆถ้าไม่แยกขากันมาเด่นมากมายตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ฟันที่ ตัวนี้นะคะ8กับ3นะคะสายรูด8กับ3ขอฟันที่3นะคะ ฟันที่3ค่ะนะ3ตัวนี้ค่ะ นะถ้าไม่มาคู่กัน ถ้ามาด้วยกันก็ได้แตกนะคะก็จับให้อีกตัวหนึ่งคือ8 1 3นะคะ7เป็น1 1เป็น7 3 8นะคะ 385นะคะ385เด่นๆก็กันไว้643หนีเรามา แล้วก็743นะคะหนีมานะคะ นี่ไม่เด่นนะคะแต่ว่ากันไว้ให้เอา3ชุด3ตัวเอาไป4ชุด5ชุดนะคะ3ตัวไปเท่านี้นะคะ ขออภัยนะคะเดี๋ยวขอปรับตัวนี้ลงนิดนึง ก่อนนะคะเดี๋ยวมองไม่เห็นกัน นี่เลยนี่ค่ะ นี่เลยนะคะชัดแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะถ้าไม่แยกขากันมาก็783นะคะสายรูด8กับ3เลยนะคะ นะรูด7กับ8ก็ได้หรือ7กับ3ก็ได้นะคะ นะตัวนี้ถ้ามาด้วยกันก็3ตัว783นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะหลังหวยออกนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นเลขวิเคราะห์ของเรานะคะ นะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกกันให้3ชุดนะคะตัวนี้ นะคู่นี้คือมาน้อยค่ะวันนี้นะคะเด่นมาน้อย นะคะ เลขทดไว้ในใจนะคะใครก็คงจะทราบแล้วนะคะ จัดไปเลยนะคะตามนี้เลขวิเคราะห์ของช่อง Maxwin Number 1นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะตัวนี้ นะตามสไตล์ของช่องเรานะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ นะว่างๆแล้วก็จะได้ครบนะคะทั้งเลข แต่ก่อนก็ลงเยอะนะคะของสามรัฐก็มีนะคะก็แม่นอยู่นะคะแต่ยังไม่มีเวลาช่วงนี้น้องแมวเรา ต้องดูแลกันเยอะหน่อยก็เลย น้องแมวน้องหมามาอีกเพิ่มนะคะ นะ มาอยู่ก็เลยแบบวุ่นวายกัน เยอะหน่อยนะคะช่วงนี้เลยยังไม่มีเวลานะคะ นะ ต้องเอาน้องแมวไปทำหมันก่อนนะคะตัวผู้นะคะ นะเดี๋ยวหนีเที่ยวนะเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวเขาหายไม่สบายก่อนนะคะ นะ เขาหายเข้าไป กัดกับตัวไหนไม่รู้หรือว่าไปวิ่งยังไงไม่รู้นะคะบาดแผลนะคะ ชะกันเหมือนกันแต่ดีขึ้นแล้วนะ หายแล้วจะได้เอาไป ทำหมันกันนะคะอีก2ตัวตัวผู้นะคะก็เลยไม่ค่อย รีบเท่าไหร่ตัวผู้นะคะทำตัวเมียหมดแล้วนะ ตั้งแต่ปีใหม่มาก็จะมีทุกขลาภนะคะ น้องแมวเราตั้งแต่ปีใหม่มาเลยเนี่ยยัง งานเข้าตั้งแต่ปีใหม่เลยค่ะงานเข้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะสำหรับทาสแมวก็อย่าพึ่งนะคะก็จะลงแมวให้ด้วย ช่วงนี้ก็ โตกันหมดแล้วนะคะ นะ ก็โตกันหมดแล้วก็ยังครบอยู่นะคะ8ตัวนะคะ ยังครบตัวหนึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับกลับนะคะ ไปดูแผลก่อนนะคะยิงเลเซอร์เป็นหลายพันเหมือนกันนะคะ เลเซอร์ไปก็ 4-5 พันแล้วนะคะ นะหมดไปทองไป1 บาทแล้วนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะเมาส์มอยอยู่นานเลยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะบ๊ายบาย